ก็ตอนนี้ชมรมพุงยิ้มของเราก็ทำหน้าที่ในการ ถ่ายทอดการทำอาหารมังสวิรัติให้กับเด็กนะคะ
Okay. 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 Okay.
เช่นดิฉันดูในในข่าวอะในโรงพยาบาลสนามที่เชียงใหม่ จะมีพวก ดีเจมีพวกนักร้องมีเด็กหน้าตาดีๆที่เข้าไปนอน อาหารสปายะสถานที่สปายะบุคคลสปายะธรรมะสปายะ ใช่ไหม เราสามารถที่จะ ฝึกฝนตัวเองแล้วก็อยู่กับณที่นี้ได้อย่างไม่ลำบาก